สวัสดีค่ะ วันนี้คือวันพฤหัสบดีที่ 20 พฤษภาคม 2564 ค่ะ เรากลับมาพบกับความคืบหน้าของการเพาะเมล็ดทุเรียนหมอนทองนะคะ ตามรูปแบบวิธีการของ Sayrung ใน EP 17 ค่ะ วันนี้คือ EP 17 นะคะ แล้วก็วันนี้คือวันที่ 20 พฤษภาคม นับจากวันที่เราเริ่มทำการเพาะ คือวันที่ 9 พฤษภาเราได้เมล็ดมานะคะ แล้ววันที่ 10 นี่เราเอาลงวัสดุเพาะ จนถึงวันนี้นะคะ ก็ตีไปที่ 10 11 12 3 4 15 16 17 18 19 20 11 วัน ผ่านมาแล้ว 10 วันดูเจ้าเต่าน้อยของเราสิคะ เจ้าเต่าน้อยของเราโงหัวแบบว่าสุดยอดคุณดูดิ เนี่ยหลังเต่าเห็นปะ ดูดิ รากเขา Sayrung ปักลงดินทุกคนไปดูคลิป Sayrung ทุกคนจะเห็นนะว่า Sayrung กดลงไปในวัสดุเพาะลงไปในดินในกากกาแฟในขุยมะพร้าวอ่ะถูกปะ กดลงไปแบบจมมิดเลยนะ แต่เขาโก่งตัวเองขึ้นมาเห็นไหมคะ เขาโก่งตัวเองขึ้นมาแบบเยอะมากดูสิเนี่ยเยอะมากเนี่ยถ้าเราถอนมาดูพัฒนาการนี่น่าจะได้ไม่ต่ำกว่า5เซนอะแต่ Sayrung ไม่ถอนอย่างที่บอกว่าเราไม่รบกวนการเจริญเติบโตของเราของเขาเราจะดูแต่ลักษณะภายนอกนะคะขอให้ทุกคนย้อนกลับไปดูคลิปเก่านะเราจะได้เห็นคอมแพร์นะคะ ส่วนตัวเนี้ยค่ะเนี่ยเม็ดเขาเนี่ยจะแตกเยอะแล้ว เหตุผลที่เรามาดูกันในวันนี้เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าเนี่ยค่ะน้ำแห้งค่ะตอนนี้ กากกาแฟและขุยมะพร้าวแห้งแล้วได้เวลาที่เราจะให้ดูพัฒนาการแล้วเราก็จะรดน้ำนะคะเดี๋ยวเรามารดน้ำกันเลยเนาะหลังเต่าของเรานะคะ Sayrung ก็เหมือนเดิมนะคะ Sayrung ยังไม่มีอุปกรณ์รดน้ำก็ใช้วิธีการกวักเอาเหมือนเดิมนี่แหละค่ะ ปี๊บวิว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 มาเร็ววิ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 ว ดึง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  นะคะ Sayrung ก็ยังไม่มีอุปกรณ์ในการรดน้ำเหมือนเดิมรู้สึกว่าไอ้นี่มันเล็กค่ะ Sayrung ใช้ถ้วยอันนี้มันเล็กก็เปลี่ยนเป็นขัน โอเคอ้าว ได้เวลาฟุ้ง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 อ่ะเอาแค่นี้พอหอมปากหอมคอ หนึ่งกระบวยมือค่ะ เมื่อกี้ได้หนึ่งแล้วเอาสักสองกระบวยมือแล้วกันเนาะโอเค เดี๋ยวเรารดน้ำเขาสักสองกระบวยมือนะคะเพราะว่าวัสดุเพาะของเราแห้งแล้ว อันนี้ก็ดูดีกากกาแฟแบบขึ้นสีไอ้นี่เลยสีน้ำตาลแสดงว่ามันแห้งนะคะ เราก็รดน้ำเขาสักสองกระบวยมือ โอเคได้เวลารดน้ำ เอาไป2กระบวยมืออันนี้รู้สึกจะแห้งมากให้3กระบวยมือเลยค่ะ <laughs> กระบวยมือ เดี๋ยวนะคะกำลังเปิดน้ำใหม่กวักไม่ถนัดอันนี้ค่ะให้ไปอันนี้ได้น้ำเยอะเอาไป1กระบวยมือ อันนี้ตักเรากวักได้เยอะไงเอาไป1กระบวยมือค่ะเดี๋ยวดูซิยังแห้งอยู่นะ เอาไป2กระบวยมือค่ะ อันนี้ก็แห้งอยู่นะ เอาไป2กระบวยมือ อันนี้ก็เอาไป1กระบวยมือก่อน กระบวยมือที่2ค่ะ อันนี้กระบวยมือที่1ค่ะ กระบวยมือ ที่2อันนี้ค่ะ เห็นไหมกากกาแฟมันเริ่มแห้งกระบวยมือที่1กระบวยมือที่2โอเคอันเม็ดใหญ่นี่เราอยากให้เม็ดเขาได้น้ำอะค่ะ โอเค เนี่ยค่ะเสรุงอยากให้เม็ดเขาได้น้ำน้องเต่าน้องเต่ากินน้ำ น้องเต่ากินน้ำคือพัฒนาการเมล็ดที่ตั้งตรงอะค่ะเนี่ย มันจะดูไม่ออกนะ พัฒนาการเมล็ดที่ตั้งตรงอะมันจะดูไม่ออกแต่ที่แน่ๆคือ Sayrung จำได้ว่าตอนที่ Sayrung ปักลงไปในกากกาแฟ Sayrung เอาแบบจมเม็ดเลยนะแต่ตอนนี้ Sayrung รู้สึกว่ามันมีการหลวมเกิดขึ้น สันนิษฐานว่าเขาน่าจะดันขึ้นอย่างเงี้ยนึกออกปะ คือ Sayrung จำได้ว่าตอนที่เรายัดลงไปในกากกาแฟมันฟิตมันไม่มีช่องไฟแบบที่เราเห็นเป็นดำๆตรงนี้นะ มันฟิตไปหมดเลยอะแต่ทีนี้มันเหมือนหลวมขึ้นสันนิษฐานว่าเขาน่าจะดันขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะยกตัวเองขึ้นอ่ะอันนี้คือการสันนิษฐานเนาะเพราะ Sayrung ไม่ก่อกวนเขาไง Sayrung ไม่รบกวนการงอกของเขานะ แบบตั้งตรงอ่ะเราจะไม่เห็นพัฒนาการชัดเจนค่ะ เพราะเราจะไม่รบกวนการงอกของเขานะเนี่ย อันนี้ยังมุดอยู่เนี่ยแต่สิ่งที่เราเห็นได้ชัดคือน้องเต่าสองตัวเนี่ย น้องเต่าสองตัวนี้หัวแบบว่านี่เห็นไหมคะ หัวแบบว่าผงกเยอะมากค่ะ เนี่ยค่ะ น้องเต่าสองตัวของเราหัวผงกเยอะมากดูดิ คุณดูช่องไฟเนี่ยอะดูอย่างเงี้ยจะเห็นชัดมากคุณดูดิ เนี่ยตอนที่ Sayrung ยัดเขาลงไปในกากกาแฟหรือขุยมะพร้าวอะค่ะ Sayrung ยัดแบบจมมิดเลยนะนี่แต่เขายกตัวเองขึ้นมาได้2 เซนแล้วเห็นปะ ไม่ธรรมดานี่ค่ะ เนี่ยเห็นไหมเขายกตัวเองขึ้นมา โอเคปะสุดยอดมิล่า นี่ผ่านมา11วันนะคะคุณถ้าให้เดานะคะ Sayrung สันนิษฐานว่าตอรากเนี่ยน่าจะยาวมากกว่า5เซนแล้ว นะคะโอเคงั้นเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ยังไงเนี่ย Sayrung อาจจะเปลี่ยนวัสดุเพาะแล้วก็อาจจะ ให้ดูว่าต่อรากยาวกี่เซนเนาะ เพราะว่าการที่เราเปลี่ยนวัสดุเพาะยังไงเราก็ต้องเอาเขาออกมาจากวัสดุเพาะเดิมถูกไหม มันก็จะได้เห็น เอาเป็นว่าเดี๋ยว coming soon นี้เร็วๆนี้ Sayrung จะเปลี่ยนวัสดุเพาะ แล้วจะให้เห็นพัฒนาการทีละตอทีละตอทีละตอเลยว่าเขาเป็นยังไงบ้างทั้ง2 4 6 8 9 ทั้ง 9 เมล็ดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะ โอเค ตอนนี้ลาไปด้วยน้องเต่าน้อย สวัสดีครับ